ได้สองอย่างเลยนะครับเอาเป็นว่าขอปนของหน่อยละกันก็ผมเอเดี๋ยวโอ้โเหเมือนโดนเนเธอร์แลกครับตายเลยอะ มครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเล่นเกมมายคราฟ์เล่นเองนะครับและตอนนี้ผมมาคราฟชาร์เลนต์นะครับผมซึ่งเป็นคราฟชาร์เลนต์ในวันนี้ฮะถ้าเราโดนสีแดงเนี่ยเราก็จะตายนะครับผมซึ่งปเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากเลยนะฮะสำหรับผมนะผมว่าอันตรายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเนเธอร์นะเพราะแบบเต็มไปด้วยแบบเนเธอร์แหลกอะครับสีแดงอะไรเงี้ยถ้าไปนเนเธอร์ที่แบบตายแน่นอนนะแต่ว่าที่โลกนี้เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีอะไรสีแดงเท่าไหร่นะครับแต่แบบถ้าเจอเห็ดแดงก็อาจจะตายได้อะไรเงี้ยเนาะมาอย่างแรกผมขออุปกรรรณ์กกก่่อนนนเลลลยแ้วัััะคคบบทีขุดผมมา็ผผมมมมเเเเเเเนนนนนี่่่่่ยยยยแแแอออออบบบบบบพิาาาาาาางงงข้้ะะคครรรัััปป็็ไวววตชก ุหินตรงนี้ก่อนละกันนะครับ let's go โอเคครับผมมาสามอุปกรณ์หลักนะครับที่ขุดที่ขุดดินแล้วผมอย่างแรกเดี๋ยวเรามาหาอาหารก่อนดีกว่านะครับตรงนี้เป็นใบอมจังเกิลใช่ไหมจังเกิลก็น่าจะมีแตงโมนะครับขอแตงโมหน่อยละกันนี่ไงจะแตงโมแล้วผมขอหน่อยนะครับเอาละครับได้มาอย่างเยอะเลยนะครับเนี่ยชุดกว่าเลยนะครับแล้วก็ขอน้องวัวซะหน่อยละกันเผื่อไว้ครับเอาละประมาณนี้เนาะโอเคครับผมอย่างต่อไปเราลงเหมืองดีไหมครับตรงนี้ใช่เหมืองหรือเปล่าโอ้ใช่เลยครับเจ้านี้ลงไปสำรวจกันดีกว่าปึ๊บเอาไปว่าขุดทานกับเหล็กก่อนละกันนะครับเเเเเเเออออใใชช่่่่่่่คคคคุณ้้าาาาาาแบบบสสัััังงกกตนนนนะรรรวลลลืืดดผผมมมมมมมีีียย็ทพิถ มอยเลือดของม็อบได้นะครับเมื่อกี้แบบผมฆ่าวัวใช่ไหมเลือดก,กะะ็เลยเหลือแค่นี้นครับแต่ว่าถ้าผมไปฆ่าล่อนกเลมล่ะครับอ่ามันน่าจะแบบเยอะมากๆเลยใช่ไหมล่ะเอาไว้ถ้าเจอนะครับก็ค่อยไปฆ่าแล้วกันตอนนี้ก็แบบโอ้เหมือนว่าน่ากลัวว่ะแป๊บนึงนะเอาล่ะดูเหมือนจะลงยากเหมือนกันครับเนี่ยเลือดก,ก็มีอยู่แค่นี้นะครับเหลือเราเปลี่ยนเหมืองเดี๋ยวว่าผู้ชมผมว่าอาจจะดีก็ได้นะครับแต่วันนี้ลงไปตายผมฟืบลงมาครับผมเปิดแบบตายของไม่ตกไว้นะครับผมเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นไบโอมเพนใช่ไหมครับอาจจะเจอแบบหมู่บ้านก็ได้นะเออลองหาแป๊ อโอเคโอ้โหเหมือนโดนเนเธอร์แถบครับตายเลยอะเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ลืมตัวไปห้ามโดนสีแดงใช่ไหมโอเคครับผมขึ้นมาตรงนี้นะครับไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่านะครับโอ้โหทำไมฟิสมันเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ได้ทองมานะครับโอเคตอนนี้ผมอยากขุดเหล็กมากเลยว่ะเอาเป็นว่าเรามาเผาของกันหน่อยดีกว่าครับผมเอเผาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสำรวจซะหน่อยละกันหมู่บ้านเนี่ยเหมือนเจ้าใหญ่เหมือนกันนะครับเอาล่ะมีสมอลเกอร์นะครับโปลนหน่อยละกันเผื่อได้เผาครับผมหมู่บ้านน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 นีีี้้้้้้้มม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 ัััััไไไไไ่่่่่่่่คคคคออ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 ยยยยะะะะะะรรรรหกกกกกผผผููููชเเฮแแแแแตตตขขาาาาาธธวปบบลลลลล็ดดดซโจิงๆ ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยากแบบค่ายล่อนก็เลมว่ะอยากได้เลือดอะจังหวะนี้ครับผมเราจะแบบว่าต่อยทีนึงก่อนนะครับปึ๊บครับผมต่อยทีนึงแล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้ครับเฮ้ยเชาเฮ้ยได้ไหมผมต่อผิดโอเคครับผมขึ้นมาแบบนี้นะครับต่อไปครัจังหวะนี้ต่อฟรีสปอร์ตครับขอเลือดหน่อยได้ไหมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เลือดเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องแบบสองสามแถวว่าเออค่ายล่อนก็เลมเลือดมันเยอะมากเลยนะถ้าจะไม่ผิดนี่ไงครับโอ้โห อย่างเยอะครับมาอย่างแรกครับผมเดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่านะครับให้เป็นตอนเช้านั่นเองเอาไปบ้านหลังไหนดีครับหลังนี้แหละมาลุงขอนอนหน่อยครับเอาล่ะกินซะหน่อยนะครับมาอีกดัตตาแฝกเดี๋ยวี่ผมลงครับผมเวลาเรากินเนี่ยเราก็จะได้เอฟเฟกด้วยนะครับนี่ตอนนี้เราได้จัมบูต์มานะครับผมไหนลองกินเพิ่มอีกสิฟืบได้หรือเปล่านะครับเอาล่ะยังไม่ได้เนาะแต่วันนี้ผมระวังเดินเทเล็กนะครับอ่าประเด็นนะอันตรายผมู้ชมไม่ได้เลยต้าเล็นแล้วเนี่ยเอาล่ะได้เหล็กมาตอนนี้มีสิบสามแล้วนะครับโอ๊ยเดี๋ยว้อโอหหน่ออยรัดเมา้ำด้้ววยแลกัน คฟืบทองของเราระวังนะอย่าตกไปตรงนั้นโอ้โหขุดออกก่อนแป๊บน,นึงโอ้ยชาเลนจ์นี่มันแย่จริงเลยมันยากอ่ะเอาล่ะมาเราไปเก็บทองครับเจ้าวันนี้ฟืบไม่โดนใช่ไหมไม่โดนครับผมเอาล่ะขึ้นมานะครับอันตรายจริงเลยเนี่ยแล้วก็แบบเสียดายล่อนกับเลมด้วยอ่ะรู้สึกฆ่าไปครับจังวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยเหมืองสักหน่อยละกันนะครับผมตรงนี้มีเหมืองหรือเปล่าฮัาลโหลอุ้ยเหมือนจะเป็นเหมืองลึกอยู่นะครับเนี่ยเอาล่ะครับเจา้าน,นี้เจอเกลต้นแล้วผมสับไปดิครับมาดิครับผมเฮ้ยเฉาเลืเอดพวกเกลต้นนี่แบบเท่าเราเลยเนาะอย่ากฆ่าร่อนกกัะเเดีผมมอรลแบงคุณู้ช จะได้ขวานชุดก่อเหล็กได้นะครับเอาอะเจอเหมืองล้างด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมได้สเต็งมาด้วยนี่หว่าสุดยอดเลยครับผมจะพยายามไม่ตายเลยนะเพราะแบบเอฟเฟกมันจะได้ไม่เลียไหนโดเซ่มีของอะไรหรือเปล่านะครับได้เฮลมาด้วยนะครับเจ้าวันนี้ขุดเร็วแล้วครับผมไหนลงมาดูหน่อยสิเฮ้ยเช่ามาดิครับสไปเดอร์มาดิเฮ้ยเช่าตายครับผมผมว่าเรามาเผาเหล็กกันดีกว่ามา <laughs> เราเผาซะหน่อยแล้วครับอัปเกรดของหน่อยเอาล่ะได้ขวานแล้วครับแล้วก็แบบเดี๋ยวเราคราฟก่อนหน่อยดีกวยเนาะขอทองหน่อยนะครับเออว่าผู้ชมนะผมคาเเดอร์แมนน่าจะเยอะเลมือเไดอร์แมนแล้วกัันครบเออาาลล่ะมขเ็กหน่อยนะคี่ พระเป็นกรอะนะครับผมจัดไปกางเกงไี่แบบใส่เป็นทองไว้แล้วกันครับเออโล่ด้วยดีป่าวะโล่ไว้ก่อนแล้วกันครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปหาแร่แบบว่าพวกทองอะไรอย่างงี้ดีกว่าอาจจะเจอเพชเรด้วยก็ได้นะครับกระโดดลงตรงนี้แล้วกันครับฟืบจัดไปไเดี๋ยวได้มีแร่อะไรอีกป่าวเอาว่าผู้ชมเจอเพชรครับขอเพชรหน่อยนะครับปวดไป๊ผมจังหวะนี้ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งหรอเดะได้แค่หนึ่งหรอ,หหรอโอ้โหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยแล้วมีตรงนี้อีกนิวว่าคือเพชรเวอร์ชันนี้มันก็จัดกระจายแบบนี้เหรอครับคือแบบไม่ค่อยได้เล่นเเเเเเวววออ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 อรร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 ร์ชชชััััััั่่่่นนนนนนใใหหหมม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 ะคคคคบบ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 ลลยยยไไไไู้้้้้้าาาาางงีีีีตดดดดดขขป็็แกกุๆพผซิส นี่ไงเจออีกแล้วผมเจอทีละหนึ่งนะครับสุดยอดเอาว่ะตอนนี้มีเลือดทองเพิ่มมาแล้วครับถือว่าดีนะถือว่าดีขุดมาเพิ่มครับผมแล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับเอาว้เดอร์แมนของเราครับจังหวะนี้อ่าขอตบไปทีนึงก่อนฟึ้ตบไปคบผมเฮ้ยได้ลงลาวาเหรอขอฆ่าเลยได้ไหมอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อผมโดนลาวาใช่ไหมลาวาก็เป็นสีแดงอะไรอย่างนี้เหรอโอ้โหแย่เลยว่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเมืองมาเฮ้ยมีสปอนเซอร์ด้วยครับอย่างแรกครับผมขุดก่อนขุดก่อนฟึ้นเอ้ยอะไรวะเนี่ยเสียเจดแลทองทวนเฟ นึ่งนะครับฟืบโอเคครับเมื่อกี้เนี่ยเผลอตายด้วยละวาอีกแล้วครับเดี๋ยวหาอาหารเพิ่มก่อนแล้วกันครับลำบากจะจัดนะครับชาเลนนี้เนี่ยแบบแค่ขอบลาวาก็โดนไม่ได้อะโอเคผมมาเผาเสร็จนะครับผมจะพยายามสร้างแบบระมัดระวังนะครับผมห้ามโดนแม้แต่นิดเดียวนะครับเริ่มจากตรงไหนดีวะเนี่ยล่าไปก่อนแล้วกันครับตรงนี้ฟืบโอเคได้อยู่มาเดี๋ยวผมสร้างจากตรงนี้นะครับไปทีลนนิดครับผม เรียบร้อยครับผมประตูนเนเธอร์ของเรานะครับจวนนี้จุดไปเล้วผมมาเราจะไปแล้วแบบตายหรือเปล่าวะเนี่ยน่ากลัวว่ะถ้าไปแล้วเราเจอเนเธอร์แหลกก็คือตายเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรไม่ลองไม่รู้ครับแล้วกไหนดูซิเราจะรอดหรือเปล่านะครับฟื้นโพไหน,นครับผมโอ้โหสีแดงข้างเลยนี่ว่าทำไงให้มันรอดวะเนี่ยแป๊บน,นึงนะแล้วผมขุดได้เปล่าวะアロアロアロอ๋ออ๋อฮ้ยขุดได้ขุดได้ดไดมาหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับแต่ผมรู้วิธีรอดแล้วแป๊บน,นึงนะอย่างแรกเนี่ยเราต้องถือบล็อกอื่นไว้ก่อนไว้เอเอผู้ชมแล้วเราให้เปลี่ยนครับได้อยู่ได้อยู่เอาออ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 ่่่่่่ะะะะโกกกกกเเเเลลลลลลมมมมคคคครรรรััััััับบบบบจงหหหวนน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 นีีี้้้ขขขยยยพิืืดดาาาึึทส ได้เอฟเฟกมากเลยอ,ะอ่ะส่าห์ได้เยอะอ่ะครับจะไปคิดว่าแบบสกิตราวาก็ตายได้อะไรเงี้ยนะครับผมไปเดี๋ยวเรไปข้างล่างด้วยเดี๋ยวผมคุณดิสเลตติดไว้หน่อยล้กันนะครับจะได้แบบมีบล็อกต่ออะไรเงี้ยโอเคผมมาไปลุนดีกว่านะครับแต่วันนี้อ่าผมจะวางบล็อกตรงนี้นะครับฟืบอ,อ่านี่ได้ละรอดครับผมขูหยางจริงเนี่ยไปยังไงให้มันรอดดีวะเนี่ยเอาเชดคือตรงนี้โดนัไงก็ตายแน่ๆครับเราจะต้องไปอ่าฝั่งนี้ก่อนแล้วกันไปเป็นชาเลนร์ที่แบบไม่้วรมาใน เออผมมานะครับอ่าค่อยเดินไปนึงเดี๋ยวพลาดครับผมขอเจอเนเธอร์ฟอร์เทสแบบไปใกล้ได้ไหมครับเนี่ยเกียยต่อไปไกลอ่ะเออว่าถ้าเป็นนี้ผมจะตายะปะฟื้นลงมาโอเคไม่ตายเนาะได้อยู่ครับป่าสีฟ้าเนี่ยเป็นเซฟโซนของเรานะครับอ่าแต่ถ้าไม่ไปต่อก็ไม่เจอวะ่ะผู้ชมครับผมรู้สึกว่าแบบชันนี้เนี่ยเป็นชลลันที่แบบยากที่สุดแล้วอ่ะที่ผมเคยเล่นมายากจริงผู้ชมจะเดินไปไหนแทบไม่ได้เลยครับในเนเธอร์เนี่ยเราจะผ่านมันไปได้ไหมแต่จริงมันลำบากแค่นเนเธอร์นะเพราะแบบไปดีเอ็นไปอะไรเง,งี้ยก็ไม่เป็นไรแหละแต่ที่เนี่ยมันน่่่่่าากกกกลลัััััััวววจรรรรริิงงงคคคบบบบปึ๊ออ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 อุ้้้้ยยยยยยยไไไดดดดูขหหนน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 ะะะะะีีีีีททมมมพโโซใเเเต โอเคผมจันี้จะเป็นแบชั่นนะครับขอแวะหน่อยละกันหวังว่าจะไม่ตายนะครับตอนนี้คือแบบผมระแวงทุกอย่างเลยว่ะอะไรสีแดงนี่คือไม่ได้เลยนะครับเอาล่ะลงไปตรงนี้ละกันฟึบขออนุญาตเป็นเพจฟูลนะเพราะแบบแค่ลองสีแดงก็โหดร้ายพอแล้วอ่ะแล้วผมขอฟาร์มของสะหน่อยละกันได้ทองมาเพิ่มนะครับมีสีแดงหลบก็ผมไม่เอาครับอุดไปเลยอันนี้ผมจะตายไปเนี่ยทุบไปก่อนละกันน่ากลัวว่ะของในกล่องนะครับมีทองเพิ่มครับโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาแลกของกันดีกว่านะครับมีทองประมาณนี้ครับอยู่ไหนวะพิกเล่นแลกของหน่อยผมไม่อยากไป โอ้ครับแลกบัตรนี้มาแล้วมาแล้วโอเคลงมาครับผมลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนมาแลกของกันดีกว่ามะไม่ลงเหรอขุดเอาแล้วกันนี่ลงมาครับผมบังคับครับบังคับให้ลงโอเคเอาล่ะได้เอ็นเดอร์เพลมาเจ็ดแล้วนะครับถือว่าดีครับผมต่อไปก็จะเป็นพวกลูกธนูใช่ไหมได้มาสามเก้านะครับมาขอต่อยหน่อยแล้วกันโอเคผมได้มาหนึ่งชุดกับอีกสามแล้วนะครับลูกธนูก็แบบชุดกว่าเนาะน่าจะพอแหละเหลือเป้าหมายสุดท้ายแล้วครับเนเธอร์ฟอร์เดสของเรานี่ครับผมเราต้องไปตามหาครับบอกเลยยากครับงานนี้ยากเอาล่ะฮะเจอเป้าหมายของเราแล้วครับขอหน่อยแล้วกันนะเอ เออว่ะผมจะยืนบนนี้ได้ป่าะวะเรนนี่ไม่แน่ใจเนี่ยสีม่วงๆอ่ะเออมันไม่ใช่สีแดงอ่ะเขาไม่ตายใช่ไหมวะน,นี่ไม่แน่ใจเลยครับขอให้ยืนได้เหอะไม่ไงั้นมันจะยากเกินไปแล้วเอาล่ะขอให้ยืนได้นะครับฟื้นได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงโอ้โหนึกว่าจะยืนไม่ได้ซะแล้วครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะแบบยังไงรอบๆมันก็เป็นอ่ะเนเธอร์แลกใช่ไหมล่ะอ๋อนี่ไงสปอนเซอร์เบสนะครับมารู้สึกว่าจะมียากันไฟอยู่ใช่ไหมป่าไปครับจุดนี้ ก็มาเลยครับขอสับหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็แบบห้ามไปดูในร์แลกด้วยนะครับไม่งั้นตายแน่นอนขอหน่อยแปดแท่งก็พอเพื่อนขอแค่แปดแท่งได้ไหมได้ไหมครับมาสองละจริงๆในคลิปเนี่ยจะดูเหมือนแบบผมอาจจะตายไม่เยอะนะครับแต่แบบจริงๆเนี่ยผมตายแบบเยอะมากครับสิบยี่สิบสามสิบรอบได้อะเพราะแบบแค่แตะสีแดงนิดเดียวนี่คือไปเลยนะครับแบบดับเลยจะวันนี้ยาเหลือแค่หนึ่งนาทีนะครับโผล่มาหน่อยเพื่อนยาจะหมดแล้วเฮ้ยจะตายแล้วใจเย็นเพื่อนโผล่มาทีก็โผล่มาเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยชฉลเกือบตายนะครับเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วโหหน่อยได้มเฮ้้ยยดโโออหเะแปป๊บบบนนนนนึึงงหีีกก่ออออะะครััเเเฮ้ยยม็ไ วเรามีธนูนี่ยว่ายิงไปครับจังหวนี้ก็มาดิครับเฮ้ยชาตายซะแทงสุดท้ายครับเก็บมาครับผมหนีเฮ้ยยังเก็บไม่ได้อ่ะปเ๊บเก็บมาครับผมเราหนีไปสร้างตรงไหนดีวะเนี่ยมาถือว่าปลอดภัยแล้วครับได้ของที่ต้องการมาครบแล้วนะครับจังหวนี้มาประตูตรงนี้เลยก็ได้นะครับมาวางแบบนี้ครับผมกลับไปโลกที่เรารักดีกว่านะครับที่นี่แบบมันนรกชัดๆครับผมเออแต่จริงมันก็คือนรกนี่หว่าแต่แบบมันนรกเกินไปแล้วอ่ะโดนสีแดงไม่ได้อ่ะเราทั้งโลกมันก็เป็นสีแดงนะครับมามาผลดที่โลกปกติแล้วครับสดชื่นนะครับผมเอาล่ะเดีีีี๋ยววววเเเเเรรรรราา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 มมมคคคคไไไไออออออ้้้้นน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 ่่่กกกกัััััดดดปปป๊บบบบแและผ์ทงห ฟไปทางนี้นะครับเอาว่ะเจอหมู่บ้านครับขอเตียงซะหน่อยละกันไหนๆก็เจอหมู่บ้านแล้วนะอุ้ยหนมปังเยอะว่ะเออขอหน่อยครับเอาไปบื้มมังกรซะหน่อยละกันครับหมั่นไส้เอาล่ะประมาณสี่เตียงน่าจะพอแล้วนะครับไปลุยกันต่อดีกว่าทางไหนนะฟไปทางนี้ครับทางเดิมเลยเนี่ยว่ะไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับเอาล่ะเจ้าวันนี้ผมเจอเห็ดแดงครับเราจะตายเพราะว่าเดี๋ยวขอเทสหน่อยละกันอ่าเซฟไว้ตรงนี้ก่อนครับฟเซฟแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เห็ดแดงของเรานเอี่ยเรียบร้อยผมตายจริงด้วยนะฮะเอาล่ะอย่าไปโดดละกันทำไมต้องเป็นป่านี้ด้วยวะเนี่ยนึกวว่่่่่่าาาาาจจะะะะะแแแบบบบบไไไมมมมเเเออออสีีดดดงงงลลล้้้นนฮคครรััโหผปททใชฟ ว่ายน้ําหน่อยละกันครับผมตอนนี้มืดแล้วฮะนอนซะหน่อยละกันครับแล้วก็ไปทางไหนครับฟืบเฮ้ยมันจะนานเกินไปแล้วทางเนี้ยทำไมมันไกลจังเลยเอาละประมาณนี้ครับมาไปทางไหนฟืบทางเดิมอีกเหรอเปลี่ยนทางแล้วนี่ว่าผู้ชมเออเพื่อนกลับหลังเลยนี่ว่าแสดงว่ามันแถวนี้นี่แหละใช่ผมเดานะอ่าประมาณตรงนี้ครับผมตรงนี้เอาละผมขุดดิ่งตรงนี้เลยละกันนะครับมาขอให้เจอขอให้โดนนะครับปวดล้วเวอร์ชันนี้มันแบบมันขุดลึกด้วยเนี่ยเขา่าเจอเป็นเหมืองนะครับอเมทิสเหรอเนี่ยไม่สนใจครับ กางเกงเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเหล็กดีกว่าแล้วก็มีเพชรห้าเนาะเปลี่ยนหมวกด้วยครับไหนๆแล้วอัปเกรดซะหน่อยฟืบอ่ะแล้วก็แบบกางเกงเหล็กนะครับจอดไปนี่ได้ละแล้วก็ธนูเนี่ยครามใหม่ดีกว่านะครับปึ๊บอันนี้ก็ทิ้งไปครับผมเอาล่ะรู้สึกพร้อมแล้วครับไหนดูซีห้องอยู่ไหนครับผมฮัลโหลห้องนี้หรือเปล่าครับเซนผมมันบอกบอกผู้ชมเจอแน่นอนครับโอ้โหสองบ่อน้ำด้วยครับเลือกไม่ถูกเลยโอ้โหทางตันครับผมแรนนี้ก็ตันเหมือนกันนะครับเพื่ออะไรวะเนี่ยฮะเอาว่าห้องสมุดนะครับเออมีของอะไรหรือเปล่านะมมมมมมีีีีีีช้้้้้าาาาาาเเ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 นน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 น่่่่่่ยยยยยยะะะะคคคครรรรัััับบบฮแจจ๋๋งอออออูกก็็ลไไปดดวห นะครับอ่ากล่องครับนี่มันจะพอเปล่าวะปะนึงนบล็อกเหล็ก3อันนะครับอุ้ยไม่พอนี่ยวาขอเพิ่มหน่อยแล้วกันครับเออเป็นี้ไงมีเหล็กพอดีครับผมขอหน่อยขอหน่อยตรงนี้ด้วยปะอ่าเมนเดอร์โพล่นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาตีบวกกันดีกว่าอย่างน้อยก็ขอช้ปเน็ตหน่อยนะครับปึ๊บช้เน็ตสามของเราน้องแบ๊กนี่นว่าใช้ได้เลยครับเจอแล้วนี่ยวาทางลงนี่มันใช่ครับก็มาดิครับขอขุดก่อนปึ๊บขุดไปนะครับผมไหนดูซิเขาวางไว้เท่าไหร่นะคร เตะไปนะครับแล้วก็ตัวพร้อมใจพร้อมนะครับโดดไปเลย let's go เอาล่ะมาว้าไปก่อนเลยครับฟืบเออว่ะผู้ชมขอแค้นด้วยเมนหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ผมสับไปครับมาดิครับหมันไส้ครับนี่ไงขโมยเลือดได้จริงด้วยตอนนี้ผมก็มีเลือดประมาณ2แถวแล้วนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาทำลายอาสาวันดีกว่านะครับจังหวะนี้เปิดก่อนได้เปียครับผมยิงไปครับมาดิครับแล้วก็ตรงไหนดีวะอันนี้ด้วยโดนปะวะฟืบไม่โดนครับผมนี้ไม่น่าพลาดครับยิงเข้าไปเอาไม่โดน เอาไหมาครับเออได้อยู่ขึ้นมาตรงนี้นะครับฟืบเอ้ยเลยปะเนี่ยอ๋อไม่เลยไม่เลยโระเบิดเลยเหรอยออเลยครับความแม่นนี้เอ้ยเด้เอ,อ hui, uli, ย่าเพิ่งนะ่ะเล็งไปครับยิงฟืบโดนหรือเปล่าไม่โดนแก้ตัวครับเอยได้อยู่ไปตรงไหนต่อเดียวเนี่ยเอาเราะว่ายิงข้างก่อนแล้วกัน,นครับเฮ้ยเาแล้วก็ตรงนู้นโดนปะวะโดนด้วยครับยังแม่นไปลุยต่อฝั่งนู้นดีกว่านะครับฟืบไปเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวนี้หาเรื่องอะไรฮะก็มาดิครับตายซะนี่ได้เลือดเยอะด้วยเอาหลาะวราปขึ้นไปดีกว Sache, <ๆ>่าครับมาฟืบต่อขึ้นมาเอ้เเลแกบไปร็วดา้ิ ับผมมาเลยครับข้างๆก็มาเลยครับเฮ้ยเฉาโดนหรือเปล่าโดนครับผมเหลือนิดเดียวแล้วนะโอเคเดี๋ยวขอเล็งแป๊บนึงฟื้นประมาณตรงนี้ครับถึงว่าวันนียเออพอได้อยู่พอได้อยู่ขึ้นมาครับตรงนี้เอาล่ะขุดไปครับผมแล้วก็บื้มไหมครับเฮ้ยเฉาได้อยู่ก็มาเลยครับเป็นเดนดากอนแอบเปิ้ลทองนะครับซัดไปเลยมาเฮ้ยเดี๋ยวเผื่อปลาไม่เป็นไรกินไปก่อนฟื้นอ่าปั๊มเลือดครับปั๊มเลือดตอนนี้นะครับเรามีพลังระเบิดครับผมสามเตียงของเราแน่จริงก็ลงมาเลยครับนี่ไงมาละโอ้โหมาตามคำขอเลยนะครับหันหน้ามาดิวางเตียงแล้วก็ระเบิดไปปปคครรัับบบบผผมมโโโออ้้้หินนยยย่างงงสสูเเเลลแ๊ึฟืจีกฮ งไม่ทันเฉยเลยแล้วเนี่ย พลาดได้ไงครับอ่าขอปั๊มเลือดแป๊บนึงนะครับขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยขอเพิ่มเลือดหน่อยเออได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยบินมันหนีไปไหนอะเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีดิเมื่อกี้เพิ่งระเบิดได้หนึ่งทีครับอย่าเพิ่งหนีได้ไหมเฮ้ยยิงเข้าไปของเจ้าวะนี้โดนไปครับโดนไปครับแม่นอยู่นะเนี่ยลงมาเลยครับลงมาเลยครับบินอยู่ทำไมครับเอาแล้วผู้ชมบินมาครับจังหวะนี้ก็มาดิครับเราลงมานะฟื้ประมาณนี้แล้วก็หันหน้ามาหันหน้ามาเอาตรงนี้ก็ได้ระเบิดอัดหน้าไปครับผมแล้วก็บินอีกรอบนึงนะครับ MLG รอบนี้ต้องได้ผมเเฮ้้ยยยกกืออออบบบตาแลวิงััดไป่นครร ไปเดี๋ยวว่าจะใช้ดาบนะครับผมอุสตส่าห์เอ็นชารมาเนาะเฮ้ยเดี๋ยววนมาเร็วจังอะเพิ่งบินไปเมื่อกี้ไหมอะก็มาดิครับหันหน้ามาหันหน้ามาขอตบหน่อยตบไปครับผมเฮ้ยไม่โดนว่ะเข้ามาก่อนแล้วกันต้องยืนตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยตายโอ้โหโอ๋อเราต้องเข้าด้านหลังปะเข้าแบบตรงนี้ครับฟึ้นเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ตบไปตรงนี้ครับผมตบไปที่หัวครับเออแบบนี้ครับผมสับไปเจ้านี่สับไปครับผมเรียบร้อยครับแล้วเมื่อกี้ทำไมผมมองไม่เห็นมันวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเราได้เลือดเอ็นเยด็กดักก้อนมยมาครับผมโอเคห ผมกนเลรก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด like ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นดาตาแพกแบบนี้นะครับก็คือแบบโดนสีแดงแล้วตายใช่ไหมก็สามารถโหลดจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ